ดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ EP 647 ค่ะ ประจำเช้าวันอังคารที่ 18 เดือนพฤศจิกายน พศ 2568 นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องค่ะ พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้น้องมี 30 รายการค่ะพี่ๆขาแบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทนะคะ 1 องค์ 300 บาทจ้ะถ้ารับ 2 องค์ 500 บาทนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะ สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีจ้ะแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปค่ะพี่ๆขาฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ 1 วันน้องมา 2 รอบจ้ะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ รายการที่ 1 ของเย็นวันอังคารของเช้าวันอังคารค่ะพี่ๆขาโทษทีจ้ะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ ปี 2504จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 สมเด็จเกศชัยโยจ้ะ สมเด็จวัดเกศชัยโยนะคะ รายการที่ 2จ้ะ มาพร้อมเลี่ยมสวยๆพร้อมใช้งานนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 3จ้ะ รายการที่ 3 หลวงปู่ฟั่นค่ะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ ปี 07 ค่ะ ศิษย์ทอสร้างถวายนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจ้ะ ชุบดำค่ะพี่ๆค่ะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ รายการที่ 4 จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 5 ค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 5 หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ รายการที่ 5 จากปี 19 ค่ะ รุ่นสร้างบารมีปี 19 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 6 จ้ะรายการที่ 6 เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆค่ะ มาพร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จเก่าจ้ะ รายการที่ 6 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติจ้ะปี 2469 นะคะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติพิมพ์ขอเบ็ดจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 พระนางพญาจ้ะ พระนางพญารายการที่ 8 นะคะพี่ขา รายการต่อไปเป็นรายการที่ 9 จ้ะ รายการที่ 9 รูปหล่อหลวงปู่ทิมจ้ะ มาพร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่10ค่ะรายการที่10พระ กำแพงลีลาเม็ดขนุนค่ะพระลีลาเม็ดขนุนนะคะรายการที่10จ้ะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยจ้ะต่อไปเป็นรายการที่11ค่ะ11หลวงปู่ทวดหลังเตารีดจ้ะ หลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะคะ ด้านหลังชอชอนะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะพี่ขารายการที่11จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่12นะคะ12หลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงรายการที่12นะคะพี่ขาปี2478ค่ะหลวงพ่อไปนะคะต่อไปเป็นรายการที่13จ้ะ13เป็นพระปิดตานะคะพี่ขาน้องสุภาไม่ทราบที่นะคะ รายการที่13จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่14นะคะ14เป็นสมเด็จเก่าจ้ะ สมเด็จเก่ารายการที่14นะคะพี่ขา เนื้อหาสวยๆแบบนี้เลยนะคะเนื้อออกสีขาวๆนะคะ รายการที่14จ้ะต่อไปเป็นรายการที่15ค่ะ15เสมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมจ้ะพระครูวิสัยโสพลนะคะงานเลื่อนสมณศักดิ์ปี08จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่16ค่ะ16หลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี17ค่ะมีตอกโค้ดนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงจ้ะ รายการที่16นะคะต่อไปเป็นรายการที่17ค่ะ17พระรอดจ้ะ พระรอดลำพูนค่ะพี่ๆขารายการที่17นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่18นะคะ18เป็นสิงงาแกะค่ะ สิงงาแกะน้องสุภาไม่ทราบที่ค่ะพี่ๆขา สิงงาแกะนะคะรายการที่18จ้ะ300 บาทค่ะ300 บาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆค่ะถ้ารับ2รายการ500 บาทจ้ะต่อไปเป็นรายการที่19นะคะ19รูปหล่อหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะรายการที่19จ้ะ ต่อไปรายการที่20ค่ะ20เสด็จพ่อร5จ้ะ เสด็จพ่อร5นะคะเป็นเหรียญที่ระลึก สมโภชพระอารามหลวงจ้ะ วัดอรุณนะคะ ครบรอบ29ปีค่ะวัดอรุณนะคะพี่ๆขาเหรียญเสด็จพ่อร5จ้ะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำค่ะพี่ๆค่ะรายการที่20นะคะต่อไปเป็นรายการที่21ค่ะ21หลวงพ่อกวยค่ะหลวงพ่อกวยรุ่นแรกจ้ะ วัดโคสิตารามนะคะรายการที่21จ้ะเป็นเนื้อทองฝาบาทค่ะพี่ๆค่ะรายการที่21นะคะต่อไปเป็นรายการที่22ค่ะ22หลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงนะคะพระโพธิญาณเถระจ้ะรุ่นแรกค่ะพี่ๆค่ะปี18จ้ะ หลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงนะคะต่อไปเป็นรายการที่23ค่ะ23หลวงพ่อครนวัดท่าแซะจ้ะ ยันหน้าหลังแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อโครนวัดท่าแซะจะมีลงรักปิดทองนะคะต่อไปเป็นรายการที่24ค่ะ24พ่อท่านเขียววัดหลงบนจ้ะ พ่อท่านเขียววัดหลงบนรายการที่24นะคะปี13จ้ะ พ่อท่านเขียวรายการที่24นะคะต่อไปเป็นรายการที่25ค่ะ25รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ๆค่ะรายการที่25จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่26ค่ะ26เป็นพระกริ่งชัยวัดจ้ะ พระกริ่งชัยวัดนะคะรายการที่26ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่27นะคะ27หลวงพ่อทองอยู่จ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองอยู่นะคะ รายการที่27จากปี09กับพี่ขารายการที่27นะคะต่อไปเป็นรายการที่28ค่ะ28พ่อท่านคล้ายไหว้ข้างนะคะ พ่อท่านคล้ายไหว้ข้างจากปี01ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญที่ระลึกในงานสร้างพระอุโบสถวัดสว่างอารมณ์จากภูเก็ตค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่29ค่ะ29เป็นพระปิดตาค่ะพี่ขามาพร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะคะด้านหลังมีรอยจานค่ะ พระปิดตานะคะพี่ค่ะรายการที่29จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่30ค่ะ30เป็นพระขุนแผนค่ะพระขุนแผนมาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสพร้อมใช้งานนะคะด้านหลังมีฝังตะกรุดจ้ะ หลังยันชัดเจนนะคะยันชัดเจนค่ะพี่ๆค่ะรายการที่30จ้ะรายการสุดท้ายของเช้าวันอังคารนะคะ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองจ้ะ รายการที่30ค่ะพี่ๆค่ะ โอเคค่ะวันนี้ก็ครบแล้วนะคะทั้ง30รายการนะคะต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะวันนี้มาสายเลยพี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์084ค่ะ 7211933 นะคะสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ